ตอนนี้รัสเซียรุกคืบไปมาก ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนั้นฝั่งสหรัฐอเมริกายังคงเสียเปรียบไม่ว่าจะเป็นสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธนะครับเงิน สี่หมื่น ล้านที่สหรัฐอเมริกาจะสนับสนุนไปยังยูเครนตอนนี้ก็ถูกยับยั้งและถูกแฉว่าเงินเหล่านั้นนะครับเอาไปให้กับองค์กรที่เรียกว่า เอ็น จี โอ สุดท้ายก็เข้าไป เป็นองค์กรที่ใกล้ชิดกับนักการเมืองนะครับเพื่อทำการหาเสียงเพื่อทำการแสวงหาผลประโยชน์ในลักษณะดังกล่าวนั่นก็เป็นการต่อต้านของฝั่งสหรัฐอเมริกาที่ว่ากันเองสู้กันเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศแหละการต่างประเทศวันนี้น่าสนใจทั้งเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองนะครับโดยเฉพาะจับตามองเรื่องของภาพรวมนะเกี่ยวกับพลังงานที่กำลังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เริ่มต้นราคาน้ำมันลงแรงนะครับผ่อนปรนการคว่ำบาตรเวเนซุเอลานะครับหุ้น สหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำขยับขึ้น ราคาน้ำมันขยับลงจากข่าวของสหรัฐอเมริกาผ่อนปรนข้อจำกัด บางประการแก่รัฐบาลของเวเนซุเอลาส่วนวอลล์สตรีทฟื้นตัวและก็ทองคำปิดบวกข้อมูลแง่ดีนะครับยอดค้าปลีกของสหรัฐอเมริกาไม่ต้องบอกก็รู้ว่าสหรัฐยอมผ่อนปรนการคว่ำบาตรเพราะว่าเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับผลิตน้ำมันเพิ่ม นะครับตามที่สหรัฐอเมริการ้องขอทำให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงในขณะที่ อี ยู ก็ยอมจำนนนะครับไฟเขียว ชาติสมาชิกซื้อแก๊สตามกลไกของรัสเซียชี้ไม่ละเมิดมาตรการการคว่ำบาตร สหภาพยุโรปหรือ อี ยู นะครับระบุบริษัทต่างๆสามารถซื้อแก๊สของรัสเซียได้โดยไม่ละเมิดการคว่ำบาตรนะครับถือว่าเป็นการปรับท่าทีอ่อนลงในการเผชิญหน้ากับรัสเซียเกี่ยวกับอุปทานเรื่องของพลังงานนะซึ่งถ้ามีการยกเลิกซื้อเมื่อไหร่ สิ่งที่ตามมาประเทศเหล่านั้นก็จะได้รับความเสียหายเพราะว่าเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว นะครับในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนก็เชิญผู้นำสวีเดนและฟินแลนด์เยือนทำเนียบขาวนะครับหลังสองชาติประกาศเข้าร่วมกับนาโต้เป็นศัตรูกับรัสเซีย ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาเชิญเปิดทำเนียบขาว ต้อนรับการมาเยือนของรัฐมนตรีของสวีเดนและก็ประธานาธิบดีของฟินแลนด์ในการประกาศจุดยืนสนับสนุนครั้งสำคัญในไม่กี่วันหลังจากทั้งสองประเทศประกาศว่าจะสมัครเข้าเป็นสมาชิก องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ซึ่งล่าสุดตุรกีก็ทำการขัดขวาง ในขณะที่สหรัฐอเมริกากลับ ข่มกลับโว ทดสอบ สำรวจอาวุธไฮเปอร์โซนิกซึ่งเร็วกว่าเสียงเนี่ยนะครับหลังรัสเซียโชว์ของในสงครามยูเครน กองทัพสหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่าประสบความสำเร็จในการทดสอบอาวุธไฮเปอร์โซนิกซึ่งพุ่งตัวด้วยความเร็วเหนือเสียง ห้า เท่าขึ้นไป การทดสอบนอกชายฝั่งเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียเป็นการปล่อยอาวุธนะครับที่เรียกว่า อาร์ เอ อาร์ ดับเบิลยู เป็นอาวุธตอบโต้ความเร็วยิงจากอากาศจากเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง ลำหนึ่งซึ่งคราวนี้สหรัฐก็ทดลองยิงขีปนาวุธบ้าง ในขณะที่ เส้นพิษเงินเฟ้อนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนปรากฏว่าคะแนนนิยมต่ำเหลือแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผลการสำรวจ ล่าสุดนะครับของสำนักข่าว เอ็น บี ซี News นะครับคะแนนนิยมของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับดิ่งลงเหวต่ำสุดในรอบใหม่ตั้งแต่ดำรงตำแหน่งด้วย มีอเมริกันชนพึงพอใจในการทำงานของเขาเพียง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่ไม่พึงพอใจมีมากถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่อัตราเงินเฟ้อมากที่สุดนะถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่ำสุดนะอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และที่สำคัญไปมากกว่านั้นราคาน้ำมันในสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศทำสงครามนะครับ กับรัสเซียนะครับโดยใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิในขณะที่กล่อง ข้อมูลกล่องดำชี้นะ China Eastern โมงโลกเพราะความจงใจ ทีมเจ้าที่สอบสวนเหตุเครื่องบินโดยสาร China Eastern Airlines ตกแบบหัวทิ่มพื้นกลางเขตภูเขาในจีนเมื่อเดือนมีนาคม นะครับเผยผลวิเคราะห์ของข้อมูลกล่องดำชี้ว่าโศกนาฏกรรมดังกล่าวอาจเกิดจากความจงใจและไม่พบหลักฐานว่ามีข้อขัดข้องทางเทคนิค หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวของเจ้าที่สหรัฐสองคนระบุว่าข้อมูลจากกล่องดำของ Boeing เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย ลำนี้บ่งชี้ว่ามีใครบางคนในห้องนักบินจงใจป้อนข้อมูลคำสั่งให้เครื่องบิน บินในลักษณะ ปักหัวลงสู่พื้นโลกและ ยังให้ข้อมูลว่านะฮะปีกของเครื่องบินไม่ได้ทำงานรวมถึงล้อไม่ได้กางออกแบบที่ตกนะครับเที่ยวบิน เอ็ม ยู ห้าเจ็ดสามห้า ของ China Eastern ซึ่งออกเดินทางจากนครคุนหมิงไปยังกวางโจวนะครับ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาได้ตกในลักษณะเอาหัวทิ่มลงพื้นในเขตภูเขาไฟของภูเขาของมณฑลกวางซี ใกล้เมือง อู่โจวนะครับทำให้ผู้โดยสาร หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คนและลูกเรืออีก เก้า คนเสียชีวิตในทันทีนะครับในขณะที่สวีเดน แล้วก็ฟินแลนด์ยื่นใบสมัครเข้านาโต้อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย สวีเดนและฟินแลนด์ได้ยื่นสมัครเป็นสมาชิกนาโต้นะครับ หรือองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากการ ปฏิบัติการรุกรานของยูเครนทำให้รัฐบาลทั้งสองชาติตัดสินใจพลิกจุดยืนอย่างเป็นทางการยึดถือนะครับมานานหลายทศวรรษมาเข้าร่วมกับฝั่งของสหรัฐอเมริกาในการต่อต้านรัสเซีย ในขณะที่ฝ่ายค้านสหรัฐอเมริกาชี้งบ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะช่วยยูเครนเหมือนฟอกเงินเชื่อเข้ากระเป๋า เอ็น จี โอ ใกล้ชิดนักการเมือง สมาชิกสภาผู้แทน สังกัดรีพับลิกันนะมาจอรีเทเลอร์กรีนนะครับสงสัยว่าการสนับสนุนทางการเงินของสหรัฐอเมริกา ที่มอบแก่ยูเครนดูเหมือนจะเป็นการฟอกเงินอย่างมากนะครับเธอกล่าวผ่านรายการ ฟอดคลาสนะครับ คาดเดาว่าเงินที่มีจุดเป้าหมายสำหรับยูเครนจะไปจบในกระเป๋าขององค์กรไม่แสวงหากำไรนะครับอย่าง เอ็น จี โอ ทั้งหลายแหล่ ที่บ่อยครั้งบริหารโดยกลุ่มคนใกล้ชิดกับนักการเมืองในวอชิงตันดีซีนี่เองนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ เปิดตัวโครงการรวบรวมหลักฐานรัสเซียก่ออาชญากรรมสงครามในยูเครน กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเปิดตัวโครงการซึ่งจะทำหน้าที่รวบรวมวิเคราะห์หลักฐานนะครับการก่ออาชญากรรมสงครามที่รัสเซียทำในยูเครน นับเป็นหนึ่งความพยายามของวอชิงตันนะครับที่จะบีบให้มอสโกรับผิดชอบต่อการส่งทหารรุกรานเพื่อนบ้าน กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริการะบุว่าภารกิจของนะฮะโครงการนี้คือการจดบันทึกและทดสอบความถูกต้อง เผยแพร่หลักฐานที่สามารถเข้าถึง ส่วนที่เกี่ยวข้องที่รัสเซียกระทำต่อยูเครนโดยจะมีการเผยแพร่รายงานและผลการวิเคราะห์ผ่านเว็บไซต์ของโครงการอย่างเป็นทางการ สหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้นะครับเชื่อว่าเกาหลีเหนือจะยิง ไอ ซี บี เอ็ม ต้อนรับประธานาธิบดีโจไบเดนขณะที่เดินทางมาเยือนเกาหลีใต้ เจ้าที่เกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาคาดว่าเกาหลีเหนือจะมีการยิงขีปนาวุธพิสัยไกล ข้ามทวีปอีกครั้งก่อนที่ประธานาธิบดีโจไบเดนจะเยือนกรุงโซล ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับรองที่ปรึกษาความมั่นคงของเกาหลีใต้ระบุในงานแถลงข่าวของโซลมีแนวโน้มสูง ที่เปียงยางนะครับจะยิงทดสอบ ไอ ซี บี เอ็ม ในช่วงไม่กี่วันข้างหน้า พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลเกาหลีใต้มีแผน บี รองรับหากสมแดงทำพฤติกรรมยั่วยุ ในช่วงการประชุมซัมมิตที่เกิดขึ้น นะครับเจ้าที่สหรัฐอเมริกาอ้างข่าวกรองชี้ว่าเกาหลีเหนือจะมีการยิงทดสอบขีปนาวุธอย่างเร็วที่สุดนะครับในวันพฤหัสบดีนี้หรือไม่ก็วันศุกร์ที่จะถึงนี้ ในขณะที่ฝ่ายตะวันตกเชื่อนะครับวลาดาเมียร์ปูติน ล้วงถูกสั่งการถึงระดับการรบด้วยตนเองในสงครามในดอนบาสนะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าผู้เชี่ยวชาญด้านตะวันตก เชื่อว่า ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียนั้นร่วมอยู่ในการตัดสินใจในปฏิบัติการสมรภูมิรบในระดับบังคับบัญชา การพันเอกหน่วยของกองพล น้อยที่สมรภูมิดอนบาสมีรายงานขึ้นหลังข่าวกรองกลาโหมของอังกฤษ รายงานว่าหน่วยโจมตีเชิงยุทธศาสตร์รัสเซียรบแพ้นะครับยับหลังจากพยายามข้ามแม่น้ำสายสำคัญในดอนบาสไม่สำเร็จสูญเสียหนักทั้งชีวิตและพลเรือนและกองกำลังรวมห้าร้อยนายรวมถึงยานหุ้มเกราะและรถถังจำนวนมากถูกเผาเรียงรายริมแม่น้ำ ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจนะครับคือสหรัฐอเมริกาก็ต้อนรับสวีเดนกับฟินแลนด์อย่างเป็นทางการคือสนับสนุนและผลักดัน นะครับฟินแลนด์และสวีเดนเข้าร่วมกับองค์การ สนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ หรือนาโต้นะครับเพื่อทำการต่อต้านจีนเพื่อทำการต่อต้านรัสเซียอย่างเต็มรูปแบบ ในขณะที่อัตราเงินเฟ้อที่กำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องฮะสูงที่สุดใน รอบ สี่สิบ ปีของสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าทำให้คะแนนนิยมของประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นตอนนี้กำลังต่ำลงอย่างต่อเนื่องในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการยิงทดสอบขีปนาวุธ นะครับเพื่อแสดงแสงยานุภาพหลังจากที่รัสเซียโชว์อาวุธต่างๆในสงครามยูเครน จนถึงขณะนี้ข่าวกรองของฝั่งสหรัฐอเมริกาพูดอยู่เสมอ ปล่อยข่าวเอามาอยู่เสมอว่ารัสเซียนั้นจะพ่ายแพ้สงคราม นะครับที่ผ่านมามาริอูโป รัสเซียนะก็ถูกปล่อยข่าวบอกว่าจะพ่ายแพ้สงครามในมาริอูโปแต่ปรากฏว่านะฮะตอนนี้มาริอูโปรัสเซียก็เอาชนะอย่างเด็ดขาดที่ดอนบาสก็มีข่าวลักษณะเดียวกันฮะว่ารัสเซียแพ้ แต่สุดท้ายนะครับปลายทางก็ต้องดูฮะว่ารัสเซียคราวนี้จะชนะหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามค่อนประเทศ ตอนนี้ของยูเครนถูกยึดโดยรัสเซียเป็นที่เรียบร้อย นะครับประธานาธิบดีนะครับของยูเครนก็ออก สปีชนะครับในการจัดแข่งขันกิจกรรมของกีฬาปรากฏว่าเขายืนยัน นะครับว่าคราวนี้ นะครับยูเครนจะชนะสงครามในครั้งนี้อย่างแน่นอนแต่อย่างไรก็ตามประเทศของเขาก็ถูกกลืนกินไปค่อนหนึ่งทีเดียวนะครับในขณะที่เวเนซุเอลานะครับก็ได้รับการผ่อนปรนจากสหรัฐอเมริกาหลังจากที่เวเนซุเอลายอมที่จะผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็พร้อมจะสนับสนุนหลังจากที่ฝั่งสหภาพยุโรปอยู่ในสถานการณ์ลำบาก นะครับเพราะกลุ่มนาโต้ นะครับกำลังเผชิญหน้ากับฝั่งของรัสเซียในขณะที่ฝั่งสหภาพยุโรปและนาโต้กำลังเผชิญกับวิกฤตพลังงานราคาน้ำมันจึงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องช่วงนี้ดาวลงมาเป็นการชั่วคราวนะครับได้รับการสนับสนุนและเพิ่มกำลังการผลิตจากเวเนซุเอลาแต่จะยั้งได้เพียงระดับใด ในเชิงงานสังเคราะห์ถ้าเราเห็นการปฏิบัติการของฝั่งทหารนั้นนะครับเราจะเห็นชัดเจนว่าตอนนี้รัสเซียรุกคืบไปมาก ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนั้นฝั่งสหรัฐอเมริกายังคงเสียเปรียบไม่ว่าจะเป็นสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธนะครับเงิน สี่หมื่น ล้านที่สหรัฐอเมริกาจะสนับสนุนไปยังยูเครนตอนนี้ก็ถูกยับยั้งและถูกแฉว่าเงินเหล่านั้นนะครับเอาไปให้กับองค์กรที่เรียกว่า เอ็น จี โอ สุดท้ายก็เข้าไป เป็นองค์กรที่ใกล้ชิดกับนักการเมืองนะครับเพื่อทำการหาเสียงเพื่อทำการแสวงหาผลประโยชน์ในลักษณะดังกล่าวนั่นก็เป็นการต่อต้านของฝั่งสหรัฐอเมริกาที่ว่ากันเองสู้กันเองภาพรวมจนถึงขณะนี้นะครับราคาน้ำมันดาวมาเป็นการชั่วคราวเท่านั้นพอสหรัฐไปขอเวเนซุเอลาให้สนับสนุนแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้น่าจับตามองฮะที่ดอนมัสตอนนี้รัสเซียบุกเข้าไปอย่างเต็มรูปแบบยึดมาริอูโปได้เรียบร้อย สิ่งที่กำลังเผชิญหลังจากนี้ราคาน้ำมันที่ต่ำลงจากนี้ไปราคาน้ำมันมีโอกาสที่จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีคลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จาก สบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน